อันยองสวัสดีค่ะทุกคน คืออันนี้คือแบบบ้านเราแบบไม่ค่อยจะมีไฟนะ คือไฟแบบว่าพังไปแหละ ก็คือใช้ไฟแฟลชโทรศัพท์จ้า ก็คือว่าวันนี้เราก็จะมารีวิวสครับในเซเว่นนะคะ ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้มันคือดีที่สุดแล้วนะ ตอนนี้ก็คือตัวนี้จ้า เป็นโยโกะนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นโยโกะวิตซี Intense นะคะ Brightening Booster Spa Source นะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายนะคะ ตัวนี้ทุกคนดีมาก สรรพคุณของเขาเดี๋ยวเราลองมาอ่านดูก่อนนะคะ เขาบอกว่าวิตามินซี 10 เท่านะคะ วิตามินซีเข้มข้นกว่าสูตรปกติ 10 เท่า ช่วยทำให้จุดด่างดำและดูจางลง สีผิวสม่ำเสมอนะคะ ทำให้ผิวแลดูเปล่งปลั่ง คอลลาเจนช่วยให้ผิวยืดหยุ่นอบอ่อนนุ่มนะคะ กรดไฮยาลูโรนิกนะคะ ส่วนผสมอันลงตัวของ 8 ชนิดนะคะ เข้าบำรุงผิวครบทุกระดับนะคะ ช่วยให้ผิวฟูอิ่มน้ำสดใสและแลดูสุขภาพดี สารสกัดจากส้มยูสุวิตามินซีธรรมชาติ ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสเรียบเนียนนะคะ สารสกัดจากว่านหางจระเข้เพิ่มความชุ่มชื้นและปลอบประโลมผิวนะคะ ตัวนี้ทุกคนคือแบบว่า คือเขาใส่สารสกัดมาเยอะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า อัพผิวดูใส จัดการจุดด่างดำ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้จะแบบว่า คือแบบแค่เราเห็นก็ โอ้โห มันน่าซื้อเหมือนกันนะ คือแบบว่าสปาตัวนี้คือแบบว่า จากสปาตัวอื่นที่เราแบบทำมาคือมันผิวนุ่มจริง แต่ตัวเนี้ยเหมือนคำว่าเราแบบว่าทาพวกออยล์ไปด้วยปะทุกคน มันจะมีความแบบนุ่มลื่น แต่มันไม่แห้งกักอะ แล้วซึ่งแบบมันดูผิวใสขึ้นจริงๆทุกคน เราบอกจริงๆเลย มันดูใสขึ้นมาก คือเราใช้ไปหมดแล้วไง คือเนี่ยเราเพิ่งซื้อมากับเซเว่นจากหน้าบ้านเรานะคะ คือตัวเนี้ยเราใช้หมดแล้วทุกคน ดูได้เลย แล้วผิว คือกลิ่นมันจะมีความแบบส้มมากทุกคน ก็คือว่าตัวเนี้ยต้องลองไปตามดูนะ คือใช้ดีจริงๆ คือผิวมันจะใส คือผิวมันใสจริงๆ เนี่ย คือทุกคน อันนี้แฟลช ผิวมันใสจริงๆ ทุกคนลองไปตามดูนะ อ่ะ หน้า คือแบบแขนจะใสกว่าหน้าปะ <laughs> ลองไปตาม คือหน้าเราจะเป็นคนแบบมีฝ้ามีกระนิดนึง เพราะว่าเราอะตอนที่เป็นโควิดแล้วมันตากแดดทุกคน คือตอนเนี้ยเรากำลังแบบว่าบูสต์หน้าเราอยู่ แต่ว่ามันซื้อมาได้แค่นี้จริงๆ ซึ่งแบบเดี๋ยวเราจะเนี่ยที่เรากินไปนะตัวเนี้ยของ NBL ทุกคน ก็คือว่าเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องฝ้ากระนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคอยมาดูกันนะว่า1 เดือนแล้วเนี่ยมันจะช่วยไหม หรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมจ๊ะ เดี๋ยวมารอดูกันเลย แต่ว่าตัวเนี้ยที่สุดลองไปดูนะ โยโกะในเซเว่นน่าจะมีขายเกือบทุกสาขาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สาขาที่บ้านของเราเนี่ยมีนะจ๊ะ บ๊ายบาย